โอ้โห ดูปู ดูปู อันนี้เป็นปลากระเบนนะคะ แล้วก็ปลา เจ้า วันนี้เป๋นคืนตี้สองของก๋านมาเที่ยวชลบุรี วันนี้เฮาก็ได้มาพักบ้านพักพูลวิลล่า อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ นะคะ ช่วงนี้เป๋นช่วงพักผ่อนเนาะ ก็จะบ่ค่อยมีคนมาเต้าใด แต่บรรยากาศสวยมาก แล้วเฮามาเถิงทะเลทั้งที เฮาต้องมาทำอาหารเกี่ยวกับทะเล นี่ อันนี้ได้กุ้งตั๋วใหญ่ขนาด ตะกี้ไปกาดมาเจ้า วันนี้เปิ้นกาด เปิ้นบอกว่าเปิ้นล้างกาดเสร็จ 7 วัน เปิ้นก่ำลังเปิดพอดี ก็เลยได้ของสดๆ มาเลย เดี๋ยวนี้จะมาย่างกุ้ง แล้วก็ได้กั้ง กั้งแบ่งไป มีจะเอาตึงนึ่งตึงเผานะเจ้า วันนี้กั้งสดๆ เลย นี่ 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 อันนี้ของแต๊ นี่ของแต๊ ยังแบบดิ้นเดี่ยวเดี่ยวอยู่เลยนี่ ปูเนื้อ ปูเนื้อเจ้าได้มา แต่ว่าเฮาจะแบ่งไปทำอย่างอื่นตวยเนาะ แต่โซนนี้น้องจะเอามาย่าง หอยหวานก็เหมาะ เจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปย่างกุ้งย่างปูก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะมาดูตี้เหลือว่าจะเอาไปทำหยังต่อนะเจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะเจ้า วันนี้เพจกิ๋นแอ่วกับนิว วันนี้น้องมาทะเล ก็ต้องจัดอาหารทะเลหน่อย นี่ ปู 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 อันนี้ย่างเรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้มีหลายอย่าง มีปูแล้วก็กุ้ง เอ้ย นี่กั้ง นี่กั้ง กั้งเผา กั้งเผา กุ้ง กุ้ง กุ้งตัวโตเลย แล้วก็มีแหมอย่าง กุ้ง อันนี้กุ้ง กุ้งไซส์แบบใหญ่จะได้เจ้า ตั๋วนี้เอามาย่างแบบเกรียมๆ น้อยๆ แล้วก็จะมีปู ปูเนื้อ ปูทะเล มา วันนี้น้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา เฮามาจิ้มกั๋นเลย แล้วก็แหมถาดเนี่ย นักขนาดเลยเจ้านี่ วันนี้จัดเต็มเลย วันนี้อันไปตะกี้ไปกาดมาแหมรอบแล้ว มา เฮามาจิ้มกั๋นดูว่า กุ้งตี้นี่จะเป๋นอย่างไรพ่อง โอ้ มันเยิ้ม มันเยิ้มเลยเจ้าเนี่ย มันเยิ้ม มา น้ำจิ้มนี่ก็มาต๋ำกั๋นคนเดียวตะกี้เนอะ สดสด ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว อ้าย ตังหลังนี่ก็เป๋นสระว่ายน้ำเจ้า บรรยากาศเหมาะขนาดสำหรับคืนนี้ มา น้ำจิ้มโคตรแซ่บ ไหนน้องจะจิ้มกั้ง เปิ้นว่ากั้งลำ น้องก็บ่เกยกิ๋นกำเตื้อนะ กั้งอันนี้นะ ขอจิ้มกำเตื้อว่ามันลำหมกใด แกะง่ายขนาดเจ้า อันนี้ตี้อันมานี่อันตั๋วน้อยหน่อย ความจริงมันมีตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่เอาไปนึ่งเจ้า นึ่งยังบ่สุกเตื้อ เอาเผามากิ๋นก่อน ฉ่ำๆ ยั่วๆ
บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวก็ยืนเอาก็ได้
สุดยอด สุดยอด
เออ บ่ดี เก้าอี้บ่ดี แม่น เดี๋ยว
อย่างแหม อย่างแหม
อันนี้ดีเหรอ
บ่ดี บ่ดี
หอยหวาน หอยหวาน
บ่ดี บ่ดี
เอ้ย วันนี้มาแอ่วทะเลก็ต้องจัดอาหารทะเลเจ้า นะ แซ่บ
อะหยังเนี่ย อุ้ย ยังไม่ได้กิ๋นเยอะอะ ยูทูบเบอร์อะ
เจ้า มา ปู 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 ปูนี่แค่แข็งมาหน่อยเนอะ โอ้ เนื้อ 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 ดอก เออ เนื้อหวานขนาดเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวอันน้องขอเอาไปกิ๋นนอกเวลาเนอะนี่นะ มันแค่แข็งไปหน่อย วันนี้มาแอ่วทะเลเจ้า แต่เจ้าไปดำน้ำมา ไปดำน้ำมา เพราะอิดขนาดเนี่ย มันอิด เฮาก็ต้องมาจัด อย่างตี้ว่ามันฉ่ำๆ คือมันเหมาะๆ หน่อยเนาะ วันนี้มากับครอบครัวเจ้า มาแอ่วตี้สัตหีบ ไปดำน้ำมาแต่เจ๊าเนาะ อิดขนาด แต่ก็ม่วนเจ้า ปะการังบ้านเฮางามแต๊ ทะเลก็งามงาม สีใสใส โอ้ย ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำแต๊แต๊ กิ๋นข้าวกั๋นยังเจ้า มา ถ้าใผบ่ได้กิ๋นก็มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ ว้าว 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 เดี๋ยววันนี้น้องจะขอตั๋วไปตี้ก่อนนะคะ มอกหอมปากหอมคอกั๋นเนาะ มอกได้ตักได้อู้กั๋น เพราะว่าเดี๋ยวจะขอไปสนุกสนานกับครอบครัวก่อน เดี๋ยวไว้วันหลังเฮาก็มาปะกั๋นใหม่เนาะเจ้า เดี๋ยวถ้าปิ๊กไปเจียงใหม่ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีเมนูอะหยังมานำเสนอแหม วันนี้มอกหอมปากหอมคอน้อยๆ สำหรับวันนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า อย่างใดวันนี้น้องนิวขอตั๋วไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
เสียงจะเข้าก่อน